ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไว 100% ครับรับเติมทั้งเกม FC MOBILE และเกมอื่นอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC MOBILE กันเลยนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับมาก็มาอยู่ในสัปดาห์ที่ 2 ของกิจ Aqua and Inferno กันต่อเลยนะครับก็หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับติดธุระจริงๆนะครับกราบขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับก็มาเจอในวันพฤหัสกันเลยนะครับก็ บอกเลยว่าของจริงนะครับในสัปดาห์นี้ตัวน่าเล่นเพียบนะครับบอกเลยว่าโหเหมือนแบบโดนบ่นในสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์แรกเนาะไม่ค่อยมีอะไรครับสัปดาห์นี้มีแต่ตัวน่าเล่นน่าแลกนะครับก่อนที่เข้าไปดูใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้าน CookieLand Shop ร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้จะได้100%ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับรวดเร็วทันใจไว้ใจ CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนเข้าไปดูนะครับก็ต่อเวลาพิเศษเหมือนกันเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนกันก็เนี่ยครับก็มีตอบปัญหา ตอบปัญหาแบบ ปัญหาฟุตบอลนะครับนะผมเล่นมาละผิดไป10กว่าข้อนะครับโอ้บางข้อก็ มันเร็วด้วยครับนะ มันเวลามันจำกัดนะครับแป๊บๆก็หมดแล้วนะก็ใครดวงดีดวงเฮงตอบถูกนะก็โหได้เพชรเยอะพอสมควรได้เป็น บางคนได้เป็นหมื่นเลยนะผมเห็นได้เป็นหมื่นนะครับแต่คูณเยอะๆเนาะแต่ผมได้ประมาณสัก 2,000 นะตอบถูกประมาณ 3-4 ข้อนะครับนะก็ใครที่เก่งฟุตบอลจริงๆนะปัญหาเกี่ยวกับฟุตบอลล้วนๆเลยครับไม่มีเรื่องอื่นผสมเลยนะครับนะ บางข้อก็อาจจะอยู่ที่ดวงกันด้วยนะครับนะใครที่กดมือแม่นเงี้ยก็ได้เพชรเยอะกันไปนะไม่ใช่ เล่นยากอะไรมากมายนะเป็นปัญหาฟุตบอลนั่นแหละนะง่ายๆนะครับใครที่มีความรู้เรื่องฟุตบอลก็ได้เพชรฟรีๆเลยนะครับก็ประมาณนี้ไอ้ตอบปัญหาเนี่ย ก็มาอยู่กันในต่อเวลาพิเศษกันต่อเหมือนเช่นเคยทุกสัปดาห์เราจะกดกันนะครับนะ ก็รีมาเหมือนเดิมครับเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ 10,000 ก็รีมาแล้วนะ 5,000 ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปทุกๆวันเนาะ ที่ ผ่านมาทั่วอาทิตย์ก็เปลี่ยนไปนะพรุ่งนี้อาจจะเป็น กิจบิดบิดอะไรไม่รู้ออกมานะกิจทีวายกิจอะไร ต่างๆนะครับที่เคยเข้ามาในเกมเนาะก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่พวกนี้ก็ อันนี้ก็รีทุกวันเนาะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สัปดาห์ละ1ครั้งนั่นเองสำหรับ 10,000 แต้มนะก็เหมือนเดิมนะ rate ก็ส่วนมากจะเป็น105 106รวมๆกันก็ 74% นะแล้วก็107 5% 108 1%นะแล้วก็ เป็นแต้มชิ้นส่วนไปนะครับไปผู้มาทำเพลงมันจะมามันก็มานะครับสำหรับ ไอตัวพวกนี้เนาะก็ไม่ขออะไรแม่ขอเป็นแต้มแล้วกันนะถ้ามันจะเกลือขนาดนั้นขอเป็นแต้มแล้วกัน นะไม่ได้ขออะไรมากมายนะปื้บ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  โอ้ย106บานเอาแต้มดีกว่านะ50แต้ม คุ้มกว่าเยอะนะ50แต้มนะ106มาก็ไม่ได้ใช้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับต่อเวลาพิเศษนะครับไปดูใน อาควายโฟโนกันต่อเลยนะว่ามีใครน่าเล่นน่าแลกกันบ้างนะก่อนที่เข้าไปดูนะครับก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะรางวัลนะครับ หน้าลงหน้าหลักก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะ สำหรับสัปดาห์นี้นะก็เล่นเหมือนเดิมครับได้รับชิ้นส่วนเหมือนเดิมนะรวมๆก็20เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะ ไม่ได้เล่นยากอะไรมากมายครับสำหรับไอ้พวกนี้เนาะ มาดูในแกลเลอรี่กันต่อเลยครับมีตัวได้เล่นได้แลกกันบ้างบอกเลยว่า เฮ้ยสัปดาห์นี้ใช้ได้นะครับนะIW ตัวนี้ไหวเปล่าไม่ไหวนะตัวนี้ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะครับนะมองข้ามเลยตัวนี้เร็วๆเลยนะครับ บอกเลยว่า ผมดูคร่าวๆนะไม่ได้ดูไอ้ตัวพวกนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตัวนี้แหละ ก็มองข้ามนะครับนะตัวหลังตัวนี้ ตัวใหญ่นะ189วิ่ง100เฮ้ยน่าสนใจนะ ใช้200แต้ม106สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสายฟรีผู้เล่นใหม่เฮ้ยผมว่าไอ้ The Vi เนี่ยน่าสนใจนะครับวิ่ง100เนาะ วิ่ง100แต่ต้อนรับ120สภาพร่างกาย113ถือว่า เฮ้ยกองหลังตัวดักตัวชนเลยนะสำหรับ The Vi ไม่มีพลังแฝงไม่เป็นไรสำหรับกองหลังนะปานกลางสูง เฮ้ยน่าสนใจนะตัวสูงครับตัวสูงวิ่ง100ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใครแบบ ผู้เล่นใหม่ มีแต้มน้อยๆอย่างเงี้ยหากองหลังนะครับนะก็ The Vi ก็น่าสนใจนะครับ กองหน้าละ โอ้ ด็อบบิ๊กเหรอชื่อด็อบบิ๊กเนาะหรือเปล่า <laughs> อ่านเพียงกลับเข้าไปนะครับนะ106เหรอวิ่ง109เท้า54โหดาวไม่ดีอะดิมองข้ามอย่างเดียวเลยตัวพวกนี้นะเหมือนเป็นตัวมาแลกแต้มเฉยๆนะครับนะ ตัวนี้แหละ CAM เบนาเซอร์เบนาเซอร์เบนาเซอร์เท้าไม่ดีว่ะภาคก่อนมันเท้ามันดีเอ้ย CDM ไม่ใช่ CAM นะ CDM เบนาเซอร์ภาคก่อนก็ถือว่าใช้ได้นะในตัวนี้นะ แต่ภาคนี้ไม่รู้ดิพลังงานมันไม่อยู่ไม่ได้ทั้งเกมเลยเบนาเซอร์สูงเป็นกลางด้วย CDM สูงเป็นกลางมองข้ามนะ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า CDM เนาะ CM วิกแมน CM 45โอ้ยพลังงานดี CM 3 ดาวเล่นได้นะครับนะ185 น้ำหนัก 75 45 วิ่ง 103 ยิง100ยิง 93 เลี้ยงบอล 121 อู้แต่ skill มาเพียบเพียบเลยว่ะ การยิงบอลโค้งส่งลูกลายยิงประตูจากที่ไกล playmaker ใส่ก้อยปั่นกลับกลางเฮ้ยผมว่าตัวนี้ได้เล่นได้นะใครเปิดได้หรือแบบ ทีมกำลังเพิ่งสร้างเงี้ยว่าเล่นได้นะ ใจ skill มันเยอะดีแล้วก็ เลี้ยงบอลมันโหดส่งบอลมันโหดนะ เท้า45ไม่เป็นไร3ดาวไม่เป็นไรครับกองกลางมันถั่วๆกันได้นะครับนะก็ถือว่าเล่นได้ครับสำหรับเวิร์กแมน นะสำหรับตัวนี้เนาะ200 แต้มนะครับถ้าใครเปิดได้ก็เล่นได้เลยนะ RB Marcos Llorente นะครับ184น้ำหนัก74นะ45ก็ถือว่าน่าเล่นน่าแลกเลยนะครับนะ108นะครับสำหรับมาคอสโยเรนเต้นะ116นะวิ่งงูถือว่าเร็วเลยนะครับ การตั้งรับ105สภาพการ197นะน่าจะเป็นแบ็คสายเกมบุกนะฮะว่า บอกแล้วว่าสายเกมบุกแน่นอนนะครับมาอย่างนี้นะวิ่ง110กว่านะส่งบอลโหดๆอย่างเงี้ยเลี้ยงบอลตึงๆอย่างเงี้ย ใครผู้สเปนนะชอบมาคอสโยเรนเต้อยู่แล้วก็จัดได้นะครับนะแต่ใครที่ ไม่คิดอะไรมากมายก็เก็บแต้มไปก่อนนะครับนะ RB อาจจะมาอีกนะตึงๆเนาะก็รอแลกในสัปดาห์ต่อๆไปได้ครับแต่ใครที่ชอบมาก็โยเรนเต้อยู่แล้วเล่นแรกก่อนๆของเขาแล้วมันเข้ามือเงี้ยก็มาจัดได้ครับไม่ว่ากันนะครับสำหรับมาก็โยเรนเต้เวอร์ over มา108ถือว่าตึงเลยนะครับนะ650นะถือว่าใช้ได้ครับสำหรับ over 108เนาะ เบร์นาโดซินวานะครับ CM เนาะตัวนี้ CM ตัวจ่ายบอลนะ playmaker นะครับนะ173ครับน้ำหนัก64นะ54เนาะก็วิ่ง107นะครับ สายจ่ายบอลนะสาย playmaker ครับนะส่งบอล118เลี้ยงบอล125ฮะเลี้ยงบอลโหดจัดนะพลังงานดี skill ดีนะครับนะ ครับมีเหนือชั้นครับ playmaker แล้วก็ยิงสายก้อยนะ work rate เป็นสูงๆนะครับไม่เชิง box to box จ๋าขนาดนั้นนะเพราะว่าการตั้งรับเขาน้อยนะครับนะเป็นแบบ playmaker นะครับนะใครที่หากองกลาง playmaker นะจ่ายบอลตึงๆก็เบร์นาโดซินวานะตัวเล็กๆคล่องๆนะครับ แลกได้เลยนะ300แต้มถือว่าได้107ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะCDM นะครับ อ่านว่าอะไร Steeler นะ พี่อ่านถูกกับขออภัยนะ183น้ำหนัก79นะครับ53เนาะ ก็ วิ่ง101เลยนะเฮ้ยใช้ได้นะครับนะการตั้งรับ102โอ้การตั้งรับไม่ค่อยดีป่ะสำหรับสตีลเลอร์แล้วก็พลังงานน้อยไปหน่อยนะ บรรการwork rate ดีนะ ไม่น่าแลกนะครับ107เอาไปแลกแต้มดีกว่าเอาไปแลกเป็นแต้มดีกว่า107เนาะ ตูรามมาคอสตูรามลูกชายนะครับของลีเลียมตูรามนะตำนานนะของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ก็192โอ้โห กองหน้าตัวตึงเลยนะครับตัวสูงใหญ่นะครับน้ำหนัก80ครับ45นะครับวิ่ง123เลยนะยิง118ถือว่าคมนะครับ ก็อารมณ์ โอซิมเฮนนะแต่เป็นโอซิมเฮนที่สูงกว่าแค่นั้นเองนะครับอารมณ์นั้นใครเล่นโอซิมเฮนเข้ามือผมว่า แต่ยุคนี้ตัวใหญ่มันสับไม่ค่อยไปเลยดิ <laughs> มันสับไม่ค่อยไปอ่ะ เป็นตะวันชิงด้วยส้นก็โหสับตอกไม่ค่อยไปดิตัวใหญ่อ่ะแต่ว่ามองข้ามนะครับถ้าเป็น patch ที่แล้วอาจจะน่าสนใจนะครับสำหรับตู่รามนะแต่ patch นี้ก็โหไม่ไหวยิงสับไม่ค่อยไปนะครับตอกไม่ค่อยจะไปสำหรับตัวใหญ่เนาะมองข้ามได้เลยนะครับ มาโรบิน วานเพอร์ซี่ มาผิด patch ไปหน่อยนะครับนะสำหรับ RVP เนาะ187น้ำหนัก71นะ54นะครับ โอ้วิ่ง124เลยนะครับยิง124โอ้โหตึงมากนะถ้ามา patch ที่แล้วผมก็อาจจะแนะนำให้แลกนะครับแต่มา patch นี้ มันสับไม่ค่อยไปอ่ะมันตอกไม่ค่อยไปอ่ะสำหรับตัวใหญ่ๆนะไม่รู้เหมือนกันว่ะ อย่าอยู่ที่คนชอบแล้วกันชอบ RVP ก็แลกได้นะครับนะก็หาสำรองให้เขาหน่อยหรือเขาเป็นตัวสำรองนะครับนะเพราะพลังแฝงเข้ามาเต็มตึงจริงๆ RVP เนาะในเมเนบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับนะ ฟรีคิกทรงพลังนะครับเหยียบปัดโค้งนะเหนือชั้นยิงลูกไกลแล้วก็ใส่ก้อยนะครับเบิ้งเลดดีมากๆนะสูงต่ำนั่นเองนะครับสำหรับ RVP เนาะ ก็มาผิดแผนไปหน่อยครับ650มองข้ามได้นะแต่ใครที่ชอบจริงๆก็แลกได้นะครับมันไม่แย่นะเมเนผมรับประกันโหดมากๆเลยนะครับเล่น105ก็น่าจะรู้นะครับนะบอกเลยว่าตึงจัดนะครับนะ อ่ะ CM นะครับตัวต่อมาก็มาในตำแหน่ง CM นะครับสำหรับมาเรตฮัมซิกนะครับนะ183ครับน้ำหนัก73นะ55นะครับพลังงานดี skill ดีนะใครหา CM ก็อารมณ์เหมือน ผมให้นะอารมณ์เหมือนซีดานนะครับซีดานร่างตู้เพลงอะใครที่ เล่นซีดานตู้เพลงแล้ว ผมว่าซีดานตู้เพลงก็เล่นได้ครับนะถ้าใครมีซีดานตู้เพลงนะ แต่ถ้าใครไม่มีก็อยากเล่นฮัมซิกก็เล่นได้นะครับวิ่ง111ถือว่าเร็วเลยนะครับนะ เลี้ยงบอล112ถือว่าตึงพอใช้ได้นะครับนะแล้วก็ส่งลูกไกลครับยิงประตูจากที่ไกล playmaker ครับสูงปานกลางนะครับนะก็อารมณ์ซีดานนะครับแต่เป็นซีดานที่ผมว่าน่าจะพิ้วกว่าซีดานนะครับ เฮ้ยไม่พิ้วดี โอ้ยความคล่องตัว93เองซีดานพิ้วกว่านะครับซีดาน107พิ้วกว่านะ แต่ก็อยู่ที่พี่ๆเพื่อนตัดสินใจกันเอาใครชอบฮัมซิกเงี้ย100ใครเล่นร่างฮีโร่เขา105เงี้ยแล้วมันเข้ามือก็ ฮัมซิกก็ CM ก็ถือว่าตึงนะครับนะก็เล่นได้ครับเมเนก็เก่งนะครับใครหา CM 55เนาะเอาไว้ ยิงไกลอย่างเงี้ย ถือว่าใช้ได้นะแต่ความว่องไวไม่ได้เท่าซีแดน107แค่นั้นเองใครมีซีแดน107มองข้ามนะครับแต่ใครไม่มีก็ฮัมซิกก็เป็นหนึ่งในนั้นนะก็เล่นแลกได้เล่นได้800แต้มถือว่าน่าเล่นน่าแลกอยู่นะครับ ตัวต่อไปโซกราเตสปาปาบดูปูลอสนะครับนะ รอเขามานานนะผมน่าจะแลกว่าตัวนี้ผมชอบเขามากนะสำหรับโซกราเตสนะ รอร่าง CM มานานมากนะครับนะ192ครับน้ำหนัก79นะ55นะครับวิ่ง116นะโอ้ยบอกเลยว่าตึงเลี้ยงบอล113นะครับสภาพร่างกาย109เลยนะครับนะสำหรับโซกราเตสนะก็พลังงานดี skill ดีนะครับนะก็มีฟรีคิกทรงพลังครับเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลยิงใส่ก้อยนะครับสูงปานกลางนะครับสำหรับโซกราเตสใครเล่นแผน 4122 narrow หรือแผนต้นไม้ที่มันใช้ CM ตึงๆอ่ะผมว่า โซกราเตสป่ะมาแล้วตัวโหตัวเทพตัวตึงนะสำหรับตำแหน่ง CAM เนาะไปขา CM เนาะ 1,000 แต้มผมว่าคุ้มนะได้108ก็จริงนะแต่มันโซกราเตสอะตัวสูงใหญ่ ตัวสูงใหญ่ 55 CM โอ้โหไม่มีใครเกินโซกราเตสแล้วนะครับสำหรับ 1,000 แต้มน่าเล่นน่าแลกนะครับสำหรับโซกราเตสเนาะ LB มาแล้วสำหรับ LB โนนวานโนกอสหรือเปล่านะครับนะเตโอแอนนองเดครับ184ครับน้ำหนัก81นะ53นะครับพลังงานดี skill 3โหร่างนี้เหมือน drop ยังไงไม่รู้นะร่างก่อนๆนี่ skill 4แล้วนะครับนะกลับมา skill 3อีกแล้วนะครับแต่วิ่ง130วิ่งเร็วอยู่แล้วเตโอนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าจะจ่าย ส้นตีนเหมือนเดิมหรือเปล่าเตโอตัวจ่ายบอลเหี้ยจริงๆนะแต่เรื่องอื่นไว้ใจได้ครับยกเว้นเรื่องจ่ายแค่นั้นเองครับ การจ่ายมันเหี้ยจริงมันจ่าย100เงี้ยโหเหี้ยมากสำหรับเตโอนะใครที่ต้องการแบ็คเปิดแม่นๆเปิดคมๆเงี้ยมองข้ามเตโอนะครับ มันมีความเร็วกับการตั้งรับมันวิ่งวัดพวก ปีกสมัยใหม่ได้เลยนะครับ แต่เรื่องจ่ายบอลนี่แย่จริงสำหรับเตโอนะใครรับเรื่องจ่ายบอลมันได้ก็แลกได้นะครับนะ 1,500 แต้มนะครับนะ work rate สูงปานกลาง work rate ถ้ามาสูงสูงนี่จะดีมากนะแต่สูงปานกลางก็เล่นได้นะครับนะมีทุ่มลูกไกลพยายามเตะลูกขอบสนามนะครับก็ยิงประตูจากที่ไกลนะสำหรับเตโอนะใครที่ยอมรับเรื่องการจ่ายบอลมันได้ ก็แนะนำให้แลกนะครับแน่จะตัวตึงอยู่อะดักมอน วิ่งวัดได้หมดทุกตัวนะยกเว้นจ่ายบอลแค่นั้นเองนะใครที่รับเรื่องจ่ายบอลได้ก็แลกได้เลยนะครับสำหรับเตโอแอนน้องเด็กนะ 1,500 แต้มถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะ ตัวต่อไปผู้รักษาประตูโนวันโนกอสมาแล้วนะครับเอ็ดวินวันเดอร์ซาร์นะครับ197น้ำหนัก83นะ35นะครับ นาซามาแบบตึงจัดนะครับนะพุ่ง129คูณตำแหน่ง131โหยการรับบอล128นะโหยการตอบสนอง110เอ้ย132โหตึงมากนะครับนะ มีแค่สภาพร่างกายแค่นั้นแหละนะครับสำหรับนาแซนะก็ขอไปดูความเร็วกันหน่อย ความว่องไว101โหยออกมาตัดบอลตึงแน่นอนนะครับ สำหรับ นาแซนะแต่ความวิ่งมัน51เองว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะ วิ่งอึดอัดหรือเปล่าสำหรับฟันเดอร์แซนะแต่ก็เล่นได้ครับนะนาแซมาแล้วเขาชอบนาแซร่าง ล่าสุดของเขาคือร่างไหนวะ โอ้นานอ่ะนาแซหายไปนานมากนะครับ105มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะร่าง105กีดหน้าหนาวมั้ง โหหายไปนานพอสมควรนะครับไม่มีพลังแฝงไม่เป็นไรครับ 1,500 แต้มนะใครที่หาประตูโนวันโนก็อตมาแล้วนะครับคุ้มแน่นอนสำหรับนัสซานะใช้ได้2 เดือน 3 เดือนนะผมให้เลยนะครับอ่ะตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเราในวันนี้นะครับ เสือตามแห่งโมซัมบิกยูเซบิโอนั่นเองโอ้ย คิดอยู่เซคู่อาณายนะมึง กองหลังบันเทิงแน่นอนนะครับนะ175ครับน้ำหนัก76นะ55นะครับนะพลังงานดี skill ดีครับฝีเท้า131โอ้ยการยิง129เนี่ย โอ้โหการเลี้ยงบอล120โอ้ยใครที่แรก เปเล่สัปดาห์ ที่แล้วนะครับผมว่าเสียใจนะเปเล่ไม่ใช่ว่าไม่เก่งครับแต่มันข้อเสียมัน 4-5 แน่เปเล่อะแต่มาแล้วครับเนี่ยแหละร่างอัปเกรดเปเล่นะครับนะ UCBO นั่นเองนะครับนะ มาแล้วฟรีคิกสุดพลังครับยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับสูงปานกลางบอกเลยว่าตึงแน่นอนใครที่แบบ เคยใครที่เล่นทีบายของปีที่แล้วอ่ะแล้วจะรู้นะครับR9คู่ยูเซมันตึงแน่นอนนะครับโหจะ reuse หรือเปล่านะ จะมา reuse หรือเปล่าสำหรับ คู่หูบรรลือโลกคู่นี้R9ยูเซนะโหบันเทิงแรงแน่นอนนะถ้าใครมีคู่นี้นะบอกเลยว่ากองหลังตายเป็นเบือนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะพูดไม่ถูกใจใครกราบขออภัยมาณที่นี้กันสักหนึ่งครั้งนะครับอ่ะก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมว่าตัวน่าเล่นนั่นแหละ ก็ตัวท็อปทั้งนั้นนะที่เราน่าสนใจนะตัวที่ ไม่ค่อยมีก็ ตัวธรรมดานะที่มันไม่ค่อยน่าเล่นนะแต่ตัวตำนานตัว ตัวท็อปเนี้ยมันน่าเล่นน่าแลกกว่าสัปดาห์ก่อนนะครับโอ้โหสัปดาห์นี้ว้าวหลายตัวเลยนะครับนะใครที่จะเปิดแพ็คเปิดการ์ดเนาะขอให้ดวงดีดวงปังๆนะครับขอได้แบบ วาเดอร์ซ่า ยูซีบีโอไปหรือว่าเตโอครับหรือตำแหน่งที่เราขาดนะที่มันเราขาดจริงๆเนี่ยแล้วเราอยากได้จริงๆนะครับนะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องดวงดีๆดวงปังๆกันด้วยนะครับก่อนที่จะลานะครับก็ใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับมาสักหนึ่งร้านกูได้ช็อปแล้วร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้ 100% ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนรับรวดเร็วทันใจไว้ใจคุกกี้เลนช็อปเลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่ะก่อนจะลานะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ